มาดูงานต่อนะครับ สำหรับเจ้าม้าเซ็กเทาคันนี้บก โชคอัพ IRONMAN สี่ต้นมาถึงแล้วครับ ก็ได้โชคของ IRONMAN มานะครับเป็นโฟมเซลโป ไม่ใช่โฟมเซลโปครับเป็นโฟมเซล นะครับ twin tube น้ำมันล้วน ไม่มีแก๊สนะครับ ไอต้าครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้โชคมาแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวก็เป็นรุ่นเดิมนะเฮียต้า
ใช่ครับ
เป็นโชคเดิม ระยะเท่าเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ของเดิมนี้ใช้มาแสนห้าแล้ว
อืม
เมื่อวานบอกเฮียต้าว่าสายพาน timing เนี่ย
ครับ
ก็ ก็คงเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนะดูดูทีหนึ่งนะครับตัวเครื่องผมก็ทำใหม่ด้วย
ใช่ครับ
คราวนี้สายพานเนี่ยเดิมมัน ทำตอนระยะสองแสนห้าตอนนี้สามแสน
อ่าฮะ
ใช้ไปห้าหมื่น แต่ มันหลายปีมาก
อ่า
นะครับเฮียต้าว่าไง
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยดีกว่าครับจะได้นับใหม่ก็โหจะเปลี่ยนนี่นี่ตัวดันสามสามอย่างนี่พอละเพราะว่าพวกซีลพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดอยู่แล้วเพราะมันมาในชุดกับยุดกับเครื่องเนาะ
เปลี่ยนใหม่ อ่าเปลี่ยนใหม่ อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียกว่าอะไรครับ
ลูกตัวนี้ตัวดันนะเออนี่อันนี้ลูกลอก
ครับผม
ลูกลอกนี่ตัวดัน
อ่า ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยจบทีเดียว
อ่า
นับกันเพิ่มเติมเดี๋ยวกำลังจะ
นะ
รื้อไดชาร์จมาดู
มาดูแปลงถ่าน
มาดูแปลงถ่านใช่ครับ
นะครับนี่ตัวนี้ไดชาร์จนะครับ อ่ะ
ไดล้างเก็บค่อยๆไปเนี่ยเซนเซอร์อุปกรณ์ที่ผมถามอยู่นี่
อ่าตรงไหน
มันไม่จุ่มน้ำมัน
ที่เมื่อวานถาม
นี่นี่
ที่มันบอกว่ารุ่นนี้ที่มันไม่เหมือนกับพวกรุ่นใหม่คือมันเป็นอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมด้วยแล้วไม่ได้จุ่มในน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันอยู่ข้างนอก
อ๋อมันทำหน้าที่อะไรนะครับตัวนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้วัดองศาแคมนะครับ
ครับ
องศาแคม แล้วข้างล่างนี้วัดองศาแคง
ในในฟอร์ดเนี่ยถ้า Ranger นะครับ
ครับ
ถ้าไอ้พวกนี้มันเสีย
ครับ
มันเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดเลยครับ
ใช่ครับ ถ้าถ้าโชคดีหน่อยก็ยังติดอยู่
เพราะเพราะอะไรครับเพราะอะไร
ติดบ้างไม่ติดบ้าง เพราะมันนับมันนับสัญญาณสองตัวเนี้ยมันมันจะถ้ามันนับไม่ไม่ตรงอ่ะ เครื่องมันจะสั่งไม่ให้เราสตาร์ทครับ เพื่อ
อ๋อ
ป้องกันการจุดระเบิดผิดพลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยครับ
ครับ ก็เห็นพวกรถตระกูลฟอร์ด เขาก็ สองจุดศูนย์ เขาบอกว่าเป็นอาการประจำรุ่นก็พูดง่ายๆถึงระยะแสนโลควรเปลี่ยนละ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอะไรมันเสื่อมมันแตก
มันแตกใช่ครับ
มันจุ่มในน้ำมัน
มันอยู่ในมันอยู่ในน้ำมันนะของฟอร์ดมันอยู่หลังเครื่องนะครับ มันติดอยู่ในตัวตัวตัวเนี้ยตัวเสื้อ
ครับผมอ่า
ติดอยู่ในเสื้อสูบเลย
อ่ะ
แล้วค่อนข้างร้อนอยู่เนาะเพราะว่าฟอร์ดมันก็อุณหภูมิน้ำก็สูงอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ค่อนข้างสูงอยู่ แต่พวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่ข้างนอกด้วย แล้วก็หัวเป็นเหล็กด้วยพวกนี้แต่ต้นต้นทุนก็จะสูงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
การผลิต
โอเคอันนี้ก็เป็นงานของตัวประกอบเครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดิน อันนี้พักเที่ยงเฮียตั้มไม่มีพักเที่ยงเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
ฮะ ไม่กินข้าวกันเหรอ
ยินเดี๋ยวเขาก็ เขาวนกันไปกินฮะ
อ๋ออ๋อสลับสลับกันกินเผื่อลูกค้ามาตอนเที่ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าตอนนี้
อันนี้ก็เป็นงานเบรกเนาะก็เลยเห็นเป็นสนิมก็เลย <laughs> ขัดใจ
อ๋อนี่ก็พ่น
ไล่
พ่นพ่นนิดหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวมันก็เลอะโคลนอีกละนะตรงนี้
ไหนๆก็ทำไปก่อน
นะครับอ่า
พวกคาลิปเปอร์ก็ขัด
ครับ
ขัดพวกขี้ดงขี้ดินนะออกไงฮะแล้วเดี๋ยวเหลือใส่จานใหม่ว่าน่าจะกำลังมาส่งเมื่อกี้เช็คขนส่งแล้ว
อ่าเดี๋ยวจานใหม่ก็มานะครับตอนนี้เป็นเป็นเลือกใช้เป็นของรันสต็อปนะครับเซาะร่องนะฮะ
ใช่ ใช่เจาะรูซ้อร่อง
คู่กับอ่าผ้าเบรกกูไก
กูไกลใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็น่าจะ จบจบละมั้งไม่รู้จะมีงานอะไรอื่นต่ออีกว่านะครับ ยิ่งถอดยิ่งค้นพบยิ่งถอดยิ่งค้นพบนะ
ยิ่งถอดยิ่งเจอ
อ่างานพวกงานซ่อมอะไรทั้งหลายก็ต้องประมาณนี้นะครับ นี้ผมก็ได้ตัวโชคเดิมมานะครับตัวนี้ ก็เป็นของ Iron Man นะครับของเดิมใช้มาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ละนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็น่าจะได้ได้อายุมาอันนี้ก็จะมาเป็นโชคน้ำมันล้วนนะเป็นโชคน้ำมันล้วนไม่ใช่โชคแก๊สผมว่าใช้แล้วมันก็ยังโอเคอยู่นะครับของ Iron Man จะมี part ตัวนี้นะครับว่าจัดระดับความหนืดหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังพอใจในสเปคเดิมอยู่ก็เลยให้ทาง จัดหามานะครับมาพร้อมพวกบูทยางอะไรต่างๆนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้ ก็ ต้องการเอามาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องมีการจัดนะครับนี่ก็ใกล้ใกล้ละเดี๋ยวเอาเครื่องประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ test นู่น test นี่ ก็น่าจะ ใช้ได้อันนี้ก็เป็นโชคเดิมนะครับ
มันจะมี ช่วงว่างน่าจะตามอายุนะพวกนี้มันไม่รั่วไม่ซึมนะครับ
อ่าไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่วไม่ซึม
ใช่ไม่รั่วไม่ซึมแต่จะมีระยะช่องว่างนิดนึงครับเวลาเรากดลงไป
อ่าไอ้ผมเห็นมีคนทักมาว่ามือไอเนี้ยขายไหมเขาไปทำอะไรอ่ะ
เอาได้เอาไปเปลี่ยนน้ำมันใหม่แล้วก็รีวิวใหม่
อ๋อรีบิวใหม่เชื่อมใหม่
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็จะทำมาขายในแบรนด์ Iron Man นี่ใช่ไหม อ่าเพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่ามันมันเป็นแบรนด์ Iron Man ไง นะครับเขาก็ไปผ่าผ่าแล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนน้ำมัน
อ่า
เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยน
ก็เป็น Iron Man มือสองไป
ใช่ครับ
อ่า ยางสองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกครับ ฮันคุกไดนาโป เอ็ม ที ทู อ่าเผลอแป๊บเดียวช่างแกะไดชาร์จเรียบร้อยเป็นยังไงครับพี่ต้ามันต้องดูเขาเรียกแปลงถ่าน
นะ ยัง ยังไม่ได้ดูเลย
อ่า
ถ้าดูดูจากทุ่นนี้ยังไม่สึกนะครับ
ครับ
แต่แปลงถ่านใกล้ละ
ไกลเหรอ
เนี่ยครับเหลืออีกนิดเดียวเห็นไหม
อันอันอันนี้ อันนี้ไดชาร์จใช่ไหม
ไดชาร์จเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ
อ่าอ่า
เปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะ อันนี้แปลงถ่านเนี่ยครับ
เออ
ไอ้ข้างล่างนี่จะหมดแล้วเห็นไหมข้างล่างก็ออกมาจะสึก
เราคุยกันเรื่องแปลงถ่านแปลงถ่านไอ้แปลงถ่านเนี่ยมันคืออะไรมันมีอยู่ทั้งในไดไดสตาร์ท
มันมันอยู่ข้างนอกแปลงถ่านที่เป็นตัวเชื่อมเนี่ยครับปึ๊บอย่างเงี้ยให้ตัวตัวไดเนี่ยมันหมุน
อ่า ทำหน้าที่ ครับ
เป็นกระแสเนาะบวกลบเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าไดโอดนะแปลงอันนี้ก็แปลงกระแสจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ออกมาเพื่อชาร์จที่แบตนะครับ
อืมอืม ครับ
อ่าอันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะถ้าจะเปลี่ยนกันเขาจะเปลี่ยนกันยกเซตอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
สามตัวอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าทุ่นมันอะยังไม่สึกเลยครับนี่ครับทุ่นมันยังเรียบอยู่เลยเรามือลูบเนี่ย
อ่าอ่า
ทุ่นทุ่นไม่มีสึกลงไปข้างล่างเลย อันนี้ทุ่นยังดีอยู่
ก็ก็คือภาพรวมยังโอเคอยู่เปลี่ยนอะไรบางชิ้น
ใช่ครับ บางชิ้นใช่ครับพอละ
อ่า โอเคถ้าถ้าถ้าไม่ยกลูกก็
เดี๋ยวเราก็
maintenance กันบางชิ้นไป
ใช่ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วมีนี่อันหนึ่ง
อันนี้คือ
อันนี้คือเขาเรียกว่าลูก
ลูกรอก
ลูกลอกครับลูกลอก
อ่าทำหน้าที่
มันจะเป็นวันเวย์ ไอหน้าที่หมุนตัวไดเนี่ยครับ
ครับเป็นยังไงครับอายุเปลี่ยนไหม
เนี่ย ก็อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนออกไปเลยดีกว่าครับ
ครับ
จะได้จบเพราะว่ามันโดนน้ำโดนแล้วเพราะตรงนี้เป็นลูกปืน
อ่าเอ้ยมันไม่กันน้ำไปเหรอ
ดู ดูเหมือนลูกปืนมันจะไม่ล็อก
ฮะ ฝืดละ
มันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่ครับเห็นไหมมันจะมีซีลเนี่ยแดงๆตรงเนี้ยไม่รู้ในคลิปเห็นไหมเนี่ย
ครับ อืมอืมครับ
มันจะกันได้ในในในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับพูดง่ายๆถ้ารถลุยน้ำถึงขั้นท่วมไอ้ตัวเนี้ย มันก็เสี่ยงหมดอ่ะนะฮะอ่าเพราะฉะนั้น
เสี่ยงหมดอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันมีแรงดันเยอะเนาะเราเห็นมันแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยบวกกับความเร็วรถที่วิ่งหรือว่าแรงดันที่มันอยู่ข้างใต้น้ำมันจะค่อนข้างสูงอยู่
ครับ อืม จริงๆถ้าดันอย่างเดียวมันก็ผ่านอยู่มันอาจจะไม่โดนตัวนี้แต่ถ้ามีการสู้ออฟโรดเนี่ยนะมันถอย
ใช่
แล้วมันติดแอ่งแอ่งน้ำเนี่ย ก็ยุงน่าจะเป็นเขากระโจมอ่ะนะฮะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ใช่
ก็รถยนต์ออฟโรดก็ประมาณนี้นะครับ